ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะทำลายสมบัติของไอ้นุ๊กครับผมโอ้ยสมบัติไม่มีบอกให้นะจะบอกอะไรให้เบิร์นะสมบัติของฉันน่ะไปหาเอาเลยสิฉันซ่อนไปฉันหมดแล้ว อะ ซ่อนตรงนั้นเหรอเอาเอาชิบหายไงเผลอบอกไงเอาเพื่อนจะขอโทษนะเพื่อนรักของฉันนะอ๋อนี่เหรอสมบัติที่ซ่อนเอาไว้อะนี่ซ่อนยังไงวะนุ๊กอ่านะเพื่อนมันก็ไม่บดไงอ๋อบดก็เหรอนี่เลย หมู่บ้านแสนสุขอืมอากาศก็ดีดีหรือเปล่าอากาศโคตรร้อนเลยใครบอกว่าดีโอ้โหบ้าบอเฮ้ยหรือน้ำดีกว่าเฮ้ยจะ โอ้ยน้ำร้อนโอ้ยแล้วก็ร้อนเปิดน้ำก๊อกก็ร้อนร้อนทุกอย่างเลยน้ำกับน้ำอุ่นโอ้บ้าบอ เฮ้ยทำเลยเว้ยเนี่ยจะมีตังค์ซื้อเองเลยนี่ก็ไม่มีนั่นก็ไม่มีโถ่เอ้ยฮะทำอะไรนุ๊บฮะทำอะไรเอ้ยว่าไงเอ้ยทำไมผิวนะดูคล้ำขึ้นนุ๊บอ๋อไม่รู้แดดประเทศไทยมั้งเหรอฉันฉันก็ฉันก็ไม่ผิวอย่างนี้ตลอดมานะอ๋องั้นเหรอเฮ้ยหาไม่เจอเลยเว้ยหาอะไรอยู่นุ๊บก็แบบว่านายรู้เปล่าอ่ะหมู่บ้านเนี่ยมีสมบัติของชาวบ้านอยู่นะเพื่อนนะ สมบัติของชาวบ้านเหรอคือยังไงอ่ะเออนายดิชาวบ้านเนี่ยมักจะบอกว่าเก็บตัวนะนายคิดสิชาวบ้านเนี่ยมันชอบใช้ emerald ใช่ไหมล่ะเพื่อนนะเออใช่เราต้องแลกเปลี่ยน emerald แล้วไงต่อ แล้วมันเก็บ emerald ที่ไหนอ่ะมันเก็บมรกตที่ไหนเพื่อนอืมก็จริงนะหรือว่านายจะทำการชายเพื่อนจะทำการตามหาสมบัติของชาวบ้าน นายช่วยตามหาได้ไหมมาช่วยตามหาเอ่อ ก็โอเคละมั้งแล้วถ่ายยังไงอ่ะไม่รู้ดิก็งมหาก็เจอไง <laughs> งมหาก็เจอเองได้เหรอเออไอหมีเออว่ายังไงเพื่อนเราเหนื่อยพักก่อนเราหาไม่เจอเพื่อนกินจมูกหมาเราหาไม่เจอเลย เฮ้ยจมูกโด่งเอ้ย <laughs> แปลว่าเขาจมูกโด่งได้ไหมไอ้จมูกโด่งเอ้ยเอาไหนก็ว่านี่เปล่ามันไส้เฉย เออตามหาไงเนี่ยฮะฮามิกี้เฮ้ยว่ายังไง เออตามหาสมบัติเจ้าสมบัติเหรอไม่รู้เหมือนกันฮะไอ้พวกชาวบ้านมันเก็บไปทั่วเนาะนั่นดิโถ่เอ้ย จะไปหาไงเนี่ยฮะ เฮ้ยถ้าเจอแล้วจะเก็บให้หมดเลยไอ้สมบัติชาวบ้านนั้นเฮ้ยลุงอ๋ออะไร ลุงบอกมาลุงอยู่ไหนบอกถ้าบอกก็รู้ดิเฮ้ยตู้ไม่ได้โง่แล้วเว้ยอ้าวพูดอย่างนี้เนี่ยพูดไงบอกบอกมาบอกมาโอ้โหอย่าต่อยด้วยลุงขอร้องต่ออ่ะอ้วก เฮ้ย ฮะ ตอนนี้เห็นหรือเปล่า มีเปล่าฮะไหนสิ มีเปล่าไหน ให้ลุงให้ลุงอ๋ออะไร บอกมาลุงสมบัติอะไรลุงสมบัติอะไรไม่มีมีมีแต่ที่เก็บสมบัติของเราก็นั่นสมบัติของลุงเอามาบอกลุงนั่นคืออะไรลุงอืมไม่บอกบอกก็รู้ดิบอกก็รู้ใช่ไหมเออนี่แน่ฮะตอบเลยทำทั้งคนเลยฮะ ไหนลุง ลุงอ๋ออะไรฮะ ลุงพอสมบัติลุงไหนลุงบอกมาเลยลุงสมบัติเหรอ หาได้ก็ไปหาสิฉันเก็บทั้งหมดแล้วมันมันโกโลจะมันไม่ใช่สมบัติที่แท้จริงอะไรแต่ หืม อะไรอะเฮ้เฮ้ ทำไม ว้าว เฮ้ยกองลับเยสเค อ๋อรู้ละรู้ละความลับของวิลเลเจอร์หรือชาวบ้านที่ไหนนี่รู้แล้วเว้ยฮะแล้วว่าเหรอเออจะตามหาเองโอ้นี่เหรอความลับของวิลเลเจอร์เอ้ยของจริงป่ะของเล็มขวานเนี่ยสิ โอ้ยของจริงแท้แน่นอน เอาละทีนี้อืมมาคนเลี้ยงบ้านดีกว่าสวัสดีครับอืมเฮ้ยดินผิดปกติฮ่า พวกแกไม่รอดแน่ แกทำลายเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่ทำลายไว้ก็แค่หาสมบัติเฉยๆอืมโอเคโอ้หาง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย เอ้ยนี่แหละเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเจ๋งแจ๋วสุดจริงจริงจังดีจุ๊ไม่ต้องพูดเลยพอเลยมิกกี้ เอาละบ้านนี้คนแล้วสามบ้านแล้วอืมเอาละควายแล้วสดีขวาดีกว่าโอ้เอาเจ้านี่ อ่ะอ่ะเจ้าหน้าสวัสดีฮะโอ้อะไรนะเราคุยกันอยู่นะคุยกันเหรอคือเรื่องอะไรอ่ะคือผมกำลังถามเขาว่าอ่าพวกคุณเก็บซองไว้ที่ไหนฮะเอ้ยบอกก็รู้ดิอืมไอเด็กอย่างเธอจะเอาไปทำไมฮะคือผมจำเป็นนะฮะพอดีว่าผมมีภารกิจรับตามหาสมบัตินะฮะอย่างนั้นเหรออืมจริงๆแล้วฉันจะบอกได้แต่ว่า อืมไม่บอกดีกว่าเพราะว่ามันเป็นของที่สำคัญเนาะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอ่ะอ๋องี้นี่เองเหรอฮะงั้นจะได้ฮะเอามาอย่างนี้ค่ายฮะอ๋อได้เลยเออเออเออนี่แน่ไม่บอกใช่ไหมหืม ว่าแต่จะไหนรู้ไหมฮะว่าเอ่อสวัสดีที่ไหนฮะสวัสดีอ๋อรู้ดิอยู่ไหน นี่อะไรฮะนี่ไงมันจะมีนี่เลย What the hell ว้าวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันคือสมบัติเหรอบัตรสมสมบัติเอ้ยมันคืออะไรฮะเจ้านายฮะปืนโอ้ปืน โป้งโอ้ยสุดยอดโอ้โหอันนี้เป็นวันมาโฮ ตูมโอ้ยจะจอดเลยโคตรเจ๋ง อ่ะจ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 ะให้ยังไงฮะแต่ตอนนี้ลองสังเกตสิว่ามีอะไรแปลกๆไหมอ่าก็ไม่มีนะฮะไม่มีเหรอนี่ไงมันมีจริงๆนี่เอาเอารู้รู้มากไปรู้มากไปโอ้สวย เย้นี่แหละของโคตรดีนี่ขวาเนี่ยโอ้ใช่ผมขอได้ไหมฮะอ่าจะเอาไปเลยว้าวสีเขียวสวยเลยฮะแน่นอนจะมีสีเขียวสีเนี่ยเดี๋ยว รู้เฮ้ยขอโทษตอนนี้อ่ะได้ยิ้มผมนะฮะไม่ยิ้มออกไม่ยิงมัน ไม่ ไม่แกแกมาอาจใช้ตอนนี้เป็นโลบังกระสุน อ่าผมไม่เป็นไรฮะเอาเอาน้องเป็นไรโถเอ้ยอยู่ไหนแกไหน แกมันฉันแกไม่รอดแน่ไอ้เจ้าจมูกโด่ง แกมาเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่ <laughs> ไอ้จมูกโด่ง ต่อไปอืมอ่าเขียวๆเอ้ยเนี่ยโอ้ ชื่อก่อนเต็มตัว <laughs> กำลังสีเขียวเนี่ยโอ้ไม่ใช้ไม่เอาอืม ต่อไปแต่อืม เฮ้ยอะไร นี่มาเอ้ยทำไรเพื่อน อะไรแค่จัดการนิดหน่อยเองเอ้ยไม่แบ่งเราบ้างเลยเพื่อนเอาอะไรเนี่ยโอเคโอ้นี่มันสุดยอดเลยน้ำยาน้ำลึกลับเหรอมันคืออะไรอ่ะเอาดิ อืมอุ้ยเดี๋ยวนะเพิ่มสถานะแบบอะไรเนี่ยเฮ้ยสุดยอดเลย โอ้ว้าวบอกว่านี่คือสถานะที่เกินหนึ่งร้อยใช้นั่นเลยโอ้หมัดเดียวแตกโอ้ยโอ้ยสุดยอดเลยโอ้มันน้ำซับนี่ว่ะนี่คือเลเวลดับซีน่าจะดับหนึ่งร้อยโอ้โหดูดิความสามารถสุดยอดมาก โอ้ต่อไป อันนี้ไม่ไม่มีอะไรแฮะ ไม่มีได้ไงมันต้องมีดิอืมนายเจอไม่ใช่เพื่อน มีอะขุดแม่งเลยขุดแม่งขุดแม่งเลยเออไม่มีแฮะ เฮ้ยทุบบ้านใครมันจะไปเจอได้ยังไง อืม คืออยู่ใกล้บันไดเป็นเป็นเป็นไงเงี้ยเหรอเฮ้ย what the hell โอ้ยมีบล็อกครั้งแรกเลยสวย โอ้เนี่ยไปปีนใครเนี่ย <laughs> ปีนดีกว่าเอาปีนดู โอเคปีนปุ๊บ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  แหวบ ปีนไวมากเลยปีนยังสวยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออนี่เอาไปไงอ๋อสไปเดอร์แมนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห แจ็คพอตโอ้โหเจอตอนต่อเนื่องหืม โอ้ยแบ่งบ้างดิเพื่อนเออเดี๋ยวก็ดีดิหนึ่งสองสามโอ้ยเป็นไงโอ้โหสุดยอดแมนอืมนี่ชื่อว่า อ่า ติด ติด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  โอ้ยมันเอ้ามันก็ดีนะแต่มันติดอ่ะโอ้โถเอ้ยแม่เจ้าพลังนี้เนี่ย ตรงนี้เอาไปนะตรงนี้ไม่เอาไปเอาไปแล้วโอ้สุดยอดเลยแบ่งมั่งเนี่ยเพื่อนไม่แบ่งนะ อ่าต่อไป มีอะไรไหมอ่าตรงนี้มีเปล่าไม่มีแฮะ สมุดอ่ะอืม คัมภีร์แปลกๆกันเหรอเฮ้ยเอ้ยไอ้คัมภีร์นั่นกล่าวว่าถ้าได้ถ้าได้ครอบครองมันได้รับสุดยอดพลังเพื่อนนะมีผลนะฮะคนไหนคนเลยไม่มีเอาละทีนี้ ทำการสุดยอดคัมภีร์พลังกันเหรอนี่คืออะไรอ่ะ อาจารย์เบรเบรเบรโอ้โอ้โอ้ คอไฟฟ้าเย้เค โคตรเจ๋ง ไม่ต้องใช้อะไรโอ้ไฟฟ้าเอ้ยเจ๋งถือได้เนี่ยถือไม่ได้โถ่ถือได้ก็ดีเขาอยู่เนีย เฮ้ยเอาล่ะตอนนี้ดีกว่าอันนี้ภาษา อันนี้ได้ดีฮึบโอ้ไอเอ็ดอืม อืมนั่นไงต่อ <laughs> เอาล่ะตอนนี้ดีกว่าแบ่งมั่งแบ่งมั่งแบ่งอะไรฮะโอ้ย ไอ้ย่าอันนี้ไม่มีเลยเอ้ยมีเหรอ ห้องสมุดกันแท้เลยโถเอ้ยแต่ what คือเดี๋ยวนะกล่องครับนี่กลายเป็น กล่องทับเอ้ยโอ้ยสุดยอด ดาบโคตรเท่อะอันเนี้ยไอเคียที่โคตรเท่เลยโอ้ยอ้าโคตรเท่เลยแต่ไม่ชอบอะมันไม่เท่อะไร <laughs> มันไม่ได้อะไรเอาละอันนี้เอาไปแล้วแล้วโอ้ยใช่หมดด้วยว่ะ ไหนอันนี้ไงเอ่ย เอ้าไม่มีเบาะแสในเบาะแส มันต้องมีสักที่ดิ สักที่ดิบอกเลยแล้ว ว้าวนี่อันนี้เนี่ยเลยไอ้เจ้าของบ้านมันเนียนเลยโอ้ยว้าวอุ้ยรอด รอดต่อไปโอ้นี่เนียนจริง สุดยอด โอ้ my god โอเคผมน่ะเอาเอามาเยอะเลยนะจะบอกให้ สุดท้ายมาสุดท้ายแล้วอะไรเออ อะไรอ่ะเออ โอ้ไฟฟ้าอืมแล้วไงต่อ <laughs> ไม่ใช่โอเคมองมาหน่อย เอาล่ะแล้วจะอาหารไม่ไงหรือหมดแล้วเหรอมันต้องมีอะไรบ้างสิขอวัดแบบ ว้าว สายลุง โอ้เอาเนี่ยว้าวไฟไหม้ ว้าวไฟไหม้เอ้ยเลิกไหม้ละอึบอืมฟิวโอ้ เจ๋งแจ๋ว สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยเฮ้ย โอ้แต่แรกก็จะใช้เอาว่าโอเคหมดเลยโอ้หมู่บ้านนี้บัตรนี้อะไรจังเลยแบ่งบ้านเลยเพื่อนแบ่งก็โง่อีกรับไปรูปอะไรวะว้า